สวัสดีค่ะ วันนี้ Meowsri จะพาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ ใกล้ๆเบอร์ลินค่ะ วันนี้เขามีงาน dorffest ด้วยค่ะ ไปชมกันค่ะ ชมสวนน้องทิพย์ที่ปลูก มีทั้งต้นไม้ดอกไม้ อันนี้ต้นโยฮันเนสเบอร์รี่ค่ะ นี่บักเล็บแมว ดอกไม้สวยๆ ลิลลี่ ดอกอะไรหลากหลายไม่รู้จักชื่อค่ะ ตำบักหุ่ง จกตำบักหุ่งด้วยกันค่ะ มีปลาแห้ง ส้มตำ ขนมจีน น้ำยา แซ่บๆค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆนะคะ จัดไปค่ะ ปลาเผาตัวใหญ่ไข่จุกๆ เน้นๆค่ะ กินไปเต้นไปความสุขของเรา จวดจวด นี่ก็สาวกาฬสินธุ์นะคะ แผนกปลาเผาย่างปลา กินไปเผาไปจ้า แซ่บๆ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เพราะว่าตอนเย็นเรามีงานปาร์ตี้ แดนซ์สนุกสนานจนถึงตี 1 ตี 2 ค่ะ วอเอะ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  ป้าก็ซ้อมกันไปค่ะ เพื่อตอนเย็นค่ะ วอเอะเอะเสร็จแล้วก็ไปงานต่อค่ะ วันนี้เรามางานที่ดอฟค่ะ
Aber wenn dann vier Leute
จ่ายค่าผ่านประตูคนละ 3 ยูโรค่ะ แล้วก็ประทับตาที่มือนะคะ นี่เริ่มแล้วค่ะ เล่นมโหรีกลองยาวค่ะ เป็นการเล่นดนตรีของเด็กๆนะคะ สาวน้อยของเรา สาวน้อยหลานสาวคนสวยของเราเล่นอะคอร์ดิออนค่ะ อะคอร์เดียมมั้ง ตามนั้นค่ะ
เออ จะมาเฟียขาอยู่
จบทริป dorffest ที่สนุกสนานนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ วันนี้ bye bye ก่อนค่ะ Auf Wiedersehen.